สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากอรรถกถากัณหชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่ว่าด้วยคุณธรรมของผู้ที่เรียกว่าเอาการเอางานนะคะ หรือก็คือคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ
ครับผม น่าสนใจครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
อ๋อ คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงยมกาปาฏิหาริย์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เสด็จกลับจากเทวโลก ทีนี้เอ่อพวกภิกษุก็คุยกันสรรเสริญพระพุทธองค์ว่า โอ้โห ไม่มีใครจะแบกรับภาระหน้าที่ได้ยิ่งใหญ่เท่าพระองค์อีกแล้ว
อืม ครับ
พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุคุยกันนะคะ ก็เลยตรัสว่า เออไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอกนะ แม้แต่อดีตชาติตอนที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ ก็ไม่มีใครเทียบพระองค์ได้เลยในเรื่องการแบกรับภาระเนี่ย
โอ้ครับ
ท่านก็เลยทรงนำเรื่องกัณหชาดกนี่แหละค่ะ มาเล่าให้ฟัง
อืม จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือการเป็นเชื่อมโยงคุณธรรมเรื่องความรับผิดชอบ ที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆของพระพุทธเจ้า ให้เห็นว่ามันไม่ได้เพิ่งมีชาตินี้นะ แต่มันสั่งสมมา แม้กระทั่งตอนเกิดเป็นเอ่อกำเนิดอื่นอย่างสัตว์เดรัจฉาน
ใช่ค่ะ แสดงถึงความมั่นคงสม่ำเสมอของคุณธรรมข้อนี้เลยนะคะ
ครับผม มันชัดเจนมาก
เอาละค่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในอดีตชาติพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกโคค่ะ ชื่ออายิกากาลกะ แปลยังไงก็คือโคดำของคุณยาย เพราะว่าท่านอาศัยอยู่กับคุณยายคนหนึ่ง เลี้ยงดูเหมือนลูกเลยค่ะ
อ๋อครับ เลี้ยงเหมือนลูก
ทีนี้โคดำเห็นคุณยายเอ่อค่อนข้างยากจน ก็เลยคิดอยากจะตอบแทนบุญคุณนะคะ ก็เริ่มมองหางานรับจ้างทำ
อืม คิดดีนะครับเนี่ย
ค่ะ จนกระทั่งมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น คือมีลูกชายพ่อค้าคนหนึ่ง เขานำเกวียนมาเยอะมาก ห้าร้อยเล่มเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อเกวียนดันไปติดหล่มโคลนตรงท่าข้ามน้ำพอดี
อ้าวห้าร้อยเล่มติดหลมหมดเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วโคธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยลากไม่ไหวเลย
ครับ
ลูกชายพ่อค้าคนนี้เขาก็พอมีความรู้เรื่องดูลักษณะโคอยู่แล้วนะคะ ก็มองหาโคที่มันแข็งแรงกำลังดี ก็ไปเจอโคดำนี่แหละค่ะ เห็นปุ๊บรู้ทันทีเลยว่านี่แหละโคอาชาไนย
โคพันธุ์ดีมีกำลังเยอะ
ใช่ค่ะ โคพันธุ์ดีมีกำลังมหาศาลแน่ๆ ก็เลยถามหาเจ้าของแถวนั้นดู
ครับ แล้วคนแถวนั้นว่าไงครับ
คนแถวนั้นก็บอกว่า อ๋อ ไม่มีเจ้าของหรอก จะจับไปใช้งานก็ตามสบายเลย
อ้าว ไม่มีเจ้าของซะงั้น
แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะ โคดำกลับไม่ยอมให้จูงไปง่ายๆ ยืนนิ่งเลย
อ๋อ ไม่ยอมไป
ค่ะ จนกว่าจะมีการตกลงค่าจ้างกันก่อน
โห ตรงนี้น่าคิดนะครับ คือไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดาแล้ว แบบว่ารู้คุณค่าของตัวเอง รู้เรื่องการทำงาน ต้องมีค่าจ้าง มีการตกลงกัน
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนเรื่องหลักการการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรมด้วยนะคะ
ครับผม
ลูกชายพ่อค้าพอเห็นแบบนั้นก็เข้าใจ อ๋อ โคตัวนี้ต้องการค่าจ้าง ก็เลยตกลงกัน บอกว่าถ้าลากเกวียนทั้งห้าร้อยเล่มข้ามฝั่งไปได้นะ จะให้ค่าจ้าง หนึ่งพัน กหาปณะ
ก็คือเล่นละสองกหาปณะ อืม แล้วเป็นไงต่อครับ ลากไหวไหม
โอ้โห ลองนึกภาพดูสิคะ โคดำตัวเดียวเลยนะคะ ใช้กำลังทั้งหมด ลากเกวียน ห้าร้อย เล่มข้ามฝั่งได้สำเร็จหมดเลย
หืม ตัวเดียวเนี่ยนะครับ สุดยอดจริง ๆ พลังมหาศาลมาก
ใช่ค่ะ น่าทึ่งมาก แต่ว่าเรื่องไม่จบแค่นั้นสิคะ พอลากเสร็จ ลูกชายพ่อค้ากลับไม่รักษาคำพูด
อ้าวทำไมล่ะครับ
ให้ค่าจ้างแค่ครึ่งเดียวค่ะ คือ ห้าร้อย กหาปณะเท่านั้น เอาถุงเงินผูกคอโคดำไว้
โห ผิดสัญญาซะงั้น ให้แค่ครึ่งเดียว
ค่ะ แล้วทีนี้ปฏิกิริยาของโคดำนี่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ทำยังไงครับ โกรธไหม
ท่านรู้ค่ะว่าได้ค่าจ้างไม่ครบตามสัญญา แทนที่จะแบบว่าเดินจากไปเฉยๆนะคะ ท่านกลับเดินไปยืนขวางหน้าเกวียนเล่มแรกไว้เลย
โอ้ ไปยืนขวางไว้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ยอมให้ขบวนเกวียนไปไหนต่อเลย
สุดยอดเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแรงแล้วนะ แต่เป็นเรื่องหลักการความถูกต้องเลย ยืนหยัดเพื่อสิทธิ์ตัวเองจริง
จริงๆ ค่ะ เป็นการกระทำที่น่าทึ่งไม่แพ้ตอนลากเกวียนเลยนะคะ
ๆ ครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับพ่อค้าที่ไม่ซื่อตรง
นั่นสิคะ ลูกชายพ่อค้าพอเห็นโคดำทำแบบนั้น ก็รู้ทันทีเลยค่ะว่า อ๋อ โคดำรู้แล้วว่าเราโกงค่าจ้าง
ครับผม ฉลาดมาก
เลยต้องยอมค่ะ ยอมจ่ายเพิ่มอีก ห้าร้อย กหาปณะให้ครบ หนึ่งพัน ตามที่ตกลงกันไว้แต่แรก
ในที่สุดก็ต้องยอมจ่ายให้ครบ
ใช่ค่ะ พอโคดำได้รับค่าจ้างครบถ้วนแล้ว ก็เลยหลีกทางให้ขบวนเกวียนไปได้
อืม
จากนั้นโคดำต้องนำถุงเงิน หนึ่งพัน กหาปณะกลับไปหาคุณยายค่ะ แม้จะเหนื่อยมากทำงานหนักจนตาแดงก่ำเลย
ครับผม คงเหนื่อยน่าดู
พอคุณยายทราบเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ท่านก็ไม่ได้ดีใจเรื่องเงินเป็นอันดับแรกเลย แต่เป็นห่วงโคดำมากกว่า
อ๋อ เป็นห่วงสุขภาพโค
ใช่ค่ะ รีบพาไปอาบน้ำอุ่น หาน้ำมันมาทาตัวให้ หาอาหารดีๆให้กินคือดูแลอย่างดีที่สุดเลยค่ะ
ซึ้งใจนะครับ ความผูกพันระหว่างคุณยายกับโคดำ
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เชื่อมกลับไปที่พระพุทธเจ้าทรงสอนภิกษุในตอนแรกเลยนะคะ
ครับ ที่ท่านบอกว่าแม้แต่อดีตชาติก็ไม่มีใครเทียบเรื่องการแบกรับภาระ
ใช่ค่ะ ท่านสรุปว่าตถาคตเนี่ยไม่มีใครเทียบได้จริงๆในการแบกรับภาระ แล้วก็ทรงตรัสพระคาถาสำคัญขึ้นมา
ครับ พระคาถาว่ายังไงนะครับ
ท่านตรัสว่ายะโตยะโตครุทุรัง ยะโตคัมภีรวัตนี ตดัสสุกันหังยุนชันติ สวาสุตังวหะเตทุรัง
อืม แล้วความหมายคืออะไรครับ
ก็คือในที่ไหนก็ตามที่มีภาระอันหนักยิ่งที่เรียกว่าครุทุรังนะคะ หรือว่ามีหนทางที่ลำบากลึก ยากจะผ่านไปได้คือคัมภีรวัตนี
ครับ
ทางลำบากทางลึก ใช่ค่ะ ผู้คนก็จะเทียมโคดำหรือกันหัง ซึ่งก็หมายถึงพระโพธิสัตว์นี่แหละค่ะ เข้าไปช่วย
อ๋อ ต้องพึ่งโคดำ
และโคดำนั้นก็จะนำภาระหนัก หรือผ่านหนทางลำบากนั้นไปให้ถึงจุดหมายได้เสมอ
อืม ชัดเจนเลยครับ เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่สะท้อนคุณสมบัติของพระองค์จริง
แล้วในตอนท้ายสุดนะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยว่าคุณยายในชาตินั้นนะคะก็คือพระอุบลวรรณาเถรี
อ๋อ พระเถรีองค์สำคัญ
ส่วนโคอัญญิกะกาลกะหรือโคดำของคุณยาย ก็คือพระองค์เองในอดีตชาตินั่นเองค่ะ
ครับผม ชัดเจนมาก งั้นถ้าเราสรุปแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันในวันนี้จริง ๆ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องความเพียรหรือพละกำลังอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความทุ่มเท การแบกรับภาระหน้าที่อันหนักหน่วงจริง ๆ แบบไม่ย่อท้อเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการยึดมั่นในหลักการในสัจจสัญญาด้วย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เอ่อสะสมมาข้ามภพข้ามชาติของพระโพธิสัตว์
อืม ใช่ค่ะ มันเป็นความรับผิดชอบที่ แบบว่าไม่ใช่แค่รอรับคำสั่ง แต่เห็นปัญหาแล้วลงมือทำเลย อย่างเห็นคุณยายลำบากก็คิดหาทางช่วย
ครับ แล้วก็ยังควบคู่ไปกับการเคารพในคุณค่าตัวเองด้วยนะ คือทำงานแล้วก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ยุติธรรม
จริงค่ะ เรื่องนี้ก็น่าจะทิ้งประเด็นให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องความรับผิดชอบที่ชัดเจนมากๆแล้วเนี่ย มันยังชวนให้เรามองไปถึงเรื่องอื่น ๆ อีกอย่างเช่นเออเรามองเห็นศักยภาพหรือคุณค่าที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นได้ดีแค่ไหน
ครับ บางทีอาจจะดูธรรมดาเหมือนโคตัวหนึ่ง แต่จริง ๆ มีศักยภาพมหาศาล
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นคือ การที่เราจะเห็นคุณค่าหรือยอมรับความสามารถอันยิ่งใหญ่ของใครสักคนเนี่ย บางทีมันก็มาพร้อมกับการที่คนคนนั้น เรียกร้องความเคารพหรือความยุติธรรมกลับคืนมาด้วย
อืม จริงด้วยครับ มันต้องยอมรับทั้งสองด้าน ทั้งความสามารถและการยืนหยัดในสิทธิ์
ค่ะ การเข้าใจความเชื่อมโยงของคุณธรรม หรือความพยายามในอดีตแบบเนี้ยมันช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าหรือความสำเร็จที่เห็นในปัจจุบันได้ลึกซึ้งขึ้นยังไงบ้าง ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ